สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมรายการ RID Report นะครับ เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ กับผม ที เค วรายุพานทองนะครับ วันนี้ครับมาพบกับอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็คือพี่คำล่าของเรานะครับ นายวชิระสุรินทร์นะครับ หัวหน้าฝ่ายประมวลและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะครับ ในวันนี้ครับเห็นว่าเมื่อเช้าพี่คำล่าได้ไปเข้าประชุมกับหนึ่งการประชุม อันนั้นเป็นการประชุมอะไรฮะ
เมื่อเช้านะครับก็เป็นการประชุม
ครับ
หน่วยบริหารจัดการน้ำนะครับก็เป็น หน่วยงานต่างๆนะครับอย่างเช่นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับแล้วก็ร่วมกับหน่วยงาน
อืมครับ มหาไทย
มหาดไทยนะครับแล้วก็
ทาง
กรมชลประทานเองด้วยนะครับแล้วก็หน่วยงานทางภูมิอากาศอย่าง กรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับที่จะมาช่วยในการประเมินสถานการณ์ฝนหรือสภาพอากาศนะครับที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้นำเอาไปใช้ในการวางแผนนะครับเตรียมการ
อืม เตรียมการ ครับผม ซึ่งการประชุมเนี้ยมีมีการสรุปประเด็นในที่ประชุมว่ายังไงบ้างครับผม
ก็จากการประชุมเมื่อเช้านะครับก็เริ่มด้วยของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับก็พูดถึงในเรื่องของสถานการณ์ฝนในเจ็ดวันล่วงหน้านะครับก็ทางกรมอุตุเนี่ยสสนเนี่ยก็ได้ให้
ครับ อืม
คาดการณ์ฝนว่าในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบแปด กันยายนนี้นะครับก็จะมีปริมาณฝนเนี่ยยังมีตกต่อเนื่องในช่วงพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตรงนี้ก็ต้องขอให้เฝ้าระวังกันเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกมีเรื่องประเด็นของสถานการณ์ฝน อาจมีการติดตามฝนในช่วงไม่เจ็ดวันล่วงหน้านะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการเฝ้าระวังถูกไหมครับทีนี้อยากรู้ว่าในเรื่องของการเฝ้าระวังเรามีการติดตามเฝ้าระวังพื้นที่ไหนยังไงบ้าง
ในส่วนของการเฝ้าระวังนะครับก็ในการประชุมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสถานการณ์ในแม่น้ำโขงนะครับ
อ่า
ก็สืบเนื่องจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องเนี่ยแล้วก็มีฝนที่ตกลงมาในพื้นที่เหนือเขื่อนที่สปป.ลาวนะครับทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยไหลลงเขื่อนที่สปป.ลาวเนี่ยเขื่อนไซยบุรีเนี่ยมีปริมาณมาก
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยทางสปป.ลาวเนี่ยมีความจำเป็นเนี่ยที่จะระบายน้ำออกมาลงสู่แม่น้ำโขง
อืมครับ
แล้วด้วยปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนเนี่ยที่ผ่านมาก็มีปริมาณเพิ่ม
อืมครับ
สูงขึ้นนะครับ จากข้อมูลการคาดการณ์ของคณะกรรมการ แม่น้ำโขงนะครับหรือ เอ็ม อาร์ ซี เอส นะครับ
ครับ
ก็ได้คาดการณ์ไว้ว่าในสถานีที่จะมีปริมาณแม่น้ำโขงเนี่ยอาจจะล้นตลิ่งนะครับ
อืมครับมี
ก็จะเป็นที่สถานีอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
ครับ
อำเภอหนองคายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับตรงนี้ก็จะมี น้ำล้นตลิ่งในช่วงวันที่ประมาณ สิบสามถึงสิบหก กันยานะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มีการติดตามเฝ้าระวังอยู่สองพื้นที่นะครับก็เป็นพื้นที่ของจังหวัดเลยแล้วก็หนองคายนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ก็อยากให้ติดตามรายงานสถานการณ์อยู่เป็นประจำนะครับสำหรับสองพื้นที่นี้เพราะว่ามีความเสี่ยงที่น้ำจะล้นตลิ่ง
ล้นตลิ่ง
อ่านะครับผมแล้วยังไงเนี่ยการเตรียมการที่ดีที่สุดก็คือติดตามสถานการณ์แล้วก็ต้องเตรียมยกของขึ้นที่สูงเผื่อด้วยนะครับสำหรับในสองพื้นที่นี้นะครับยังไงเดี๋ยว RID Report เราจะมารายงานสถานการณ์เรื่อยๆนะครับแบบนี้ทุกวันยังไงฝากทุกท่านติดตามไว้ด้วยแล้วมาพบกันใน อี พี ถัดๆไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ